หลังจากที่รอมาเนิ่นนานตอนนี้ Toilet Tower Defense เนี่ยก็อัปเกรดใหม่สักที และวันนี้ครับผมก็จะมาหาเจ้า 2 ตัวนี้ครับ เพราะว่าตอนเนี้ย gem เรามีตั้ง 100,000 gem ดูตะลุงนักวิทย์ก่อนว่าเขาเปิดขายเท่าไหร่ โอ้โห 399 Robux แต่ว่าเราจะไม่ใช้เงินซื้อไง เราจะใช้ gem ที่เรามี 100,000เนี่ยไปหาซื้อเนี่ยผมเนี่ยมันรวยต้องเรียกเสี่ยละ อีกตัวหนึ่ง Mech Camera Woman คือตอนนี้ยังไม่เข้าตู้สงสัยเราก็ต้องเสีย gem นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดกันดีกว่าว่าใน Marketplace เนี่ยเขาขายกันที่เท่าไหร่ เอ้ย แล้ววันนี้มีระบบใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ระบบ rank เดี๋ยวเราก็ออกมาดูนะ เราต้องไปหาซื้อก่อนเพราะว่าวันนี้เราต้องมารีวิวไง มาถึงแล้วเราไม่รอช้าครับ พา gem ไปเสียกันดีกว่า ตอนนี้เรามาถึง Marketplace แล้วทุกคน มาที่ Exclusive เลยดีกว่า เราจะได้ไปเร็วๆนะฮะ อุ้ย 2,999 gem เองเหรอ ทำไมราคามันถูกแค่นี้ ผมว่ามันถูกนะทุกคน เดี๋ยวลองซื้อด็อกเตอร์ไปก่อน แต่ว่า DJ ทำไมราคาขึ้น170,000โอ้โห ราคาอย่างตึงนะฮะ สงสัยกล่องออกก็เลยแบบแพงนะ ตอนนี้โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อเจ้านี่ก่อนดีกว่า 2,999 จัดไปเลขสวย 2,999 เรียบร้อย ตอนนี้ก็ผมซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตะลุงนักวิทย์ที่เหลือนะครับก็คืออีกหนึ่งตัวไปที่ Mystic นี่ฮะก็คือเราจะซื้อ Mech Woman นี่ 1,000 gem ไอ้เจ้านี่มันแพงว่ะทุกคน ไอ้เจ้านี่มันแพงอยู่นะ สีแดงเดี๋ยวราคาลงเร็วมากบอกเลย ดูโอ้โหแต่ละคนขาย 1,000 1,000 ทั้งนั้นเลย แต่เราต้องจำใจซื้อครับ เพราะว่าวันนี้เราจะต้องทำคลิปต่อ มาเราจัดไปเลยนะครับ 1,000 gem แล้ววันนี้เราก็สะสมแก่ใจนะครับ ได้มา 2 ตัวเสีย gem ไปเรียบร้อย <laughs> เหลือ 96,000 gem นะฮะ แต่ว่ามันน่าจะคุ้มอยู่นะ เดี๋ยวเรารีวิวเสร็จแล้วเราก็ไปหาแลก แล้วเราก็จะร่ำรวยนะครับ เพราะว่าเรามีตัวใหม่คนเนี่ยก็ต้องแบบอยากแลกกับเราแน่นอน ได้มาแล้วก็ลองใช้สักหน่อยนะครับ วันนี้เราเอามาลงใน Endless Mode เพราะว่าเราจะได้แบบติด rank ไปด้วยไง Mech Camera Woman ใช้ตังค์แค่ 200 ในการ summon เนี่ยคือว่าถูกมากเลย พออัพเลเวล2เนี่ยคือจะตีเป็น 2 วงแบบนี้ครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นวง slow หรือเปล่า เพราะว่าเจ้าเนี่ยมันมีวง slow วิ่งนะครับ แต่พอยิงว่ะทุกคนพออัพเลเวล2เลเวลแรกเนี่ยคือตีอย่างช้าและแบบ slow มาก ลิ้นพันแล้วตอนนี้ อัพมาอีกขั้นหนึ่งครับ คือจกปืนออกมาสองข้างแล้วก็ยิงโป้งๆแบบนี้ อือหืออือหืออือหือแต่ผมว่ามันน่าจะ slow ตั้งแต่เลเวลแรกนะทุกคน เพราะว่ามันมีแบบ slow 50%ตั้งแต่เลเวลแรกๆเลย เหมือนกับพวก Fireworks อะไรเงี้ยปะเล่นไปเล่นมาตอนนี้ก็จะอัพเป็นเลเวล5 ใช้เงินอัพอยู่ 7,000 เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่คือวงที่เราได้มาคือคุ้มอยู่นะ วงอย่างกว้างเลยทุกคน Radiant จัดไปจากที่เราอัพ Mech Woman จนตันตอนนี้ก็ได้เวลาลงเจ้าลุงนักวิทย์สักหน่อยครับ ตัวนี้คือแบบคิคุอโนเนะมาก อือหือ ดูดิทำท่ากอแลงกอแลงกอแลงแล้วก็ <laughs> ยิงเลเซอร์ทุกคน เป็น damage ที่แบบเป็น damage ตัวเดี่ยวๆนะทุกคน แต่ว่าเจ้านี่มันจะเดิน มันจะแบบมีการเดินแบบ spider camera spider พวก spider ต่างๆ เออ ประมาณนั้นเลย แต่ว่ามัน <laughs> มันดูมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งเกินไปหรือเปล่า ดูดิ กระนุกกระนิกกระนุกกระนิกดูเวลาเดินก็กระนุกกระนิกกระนุกกระนิกเฮ้ยเท่กว่านะ เล่นไปได้แค่ 15 นาทีตาลุงนักวิทย์ก็เต็มแล้วครับ คือลุงนักวิทย์เนี่ยใช้เงินอัพไม่เยอะเพราะว่ามีแค่3เลเวลครับ แถมยังให้ DPS อยู่ที่ 40,000 นะฮะ เผื่อว่าใครสงสัย DPS คืออะไร คือ damage ต่อ 1 วินาทีนะฮะ ก็จะประมาณ 40,000 ถือว่าตึงอยู่นะ แล้วก็ใช้เงินอัพน้อยด้วย เป็นตัวที่เล่นง่ายทุกคนตัวนี้น่าจะใช้โซโล่แบบ มันๆเลยสำหรับโหมดธรรมดา แล้วเราก็ผ่านมาจนถึง wave ที่ 59 จนได้ครับ ตอนนี้คือลุงนักวิทย์ก็ทำหน้าที่ได้อย่างดี ส่วนวูแมนของเราเนี่ยก็โอ้โหติด slow เป็นแบบเพลินๆมึนๆไปเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้มันเหมือนจะพลั่งพลูมาเยอะเกินไปเจ้าพวกรถไฟเนี่ยมันโผล่มา ผมคิดว่าน่าจะสุดกันที่ wave นี้หรือเปล่า สุดกันที่ wave นี้หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ครับ เรามาถึง wave ที่ 60 ครับ ตอนนี้คือบอสก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ wave ที่ 60 เรายังผ่านไปได้ ดูเจ้าลุงก็ยังแบบทำหน้าที่กองแก๊งของเขาได้อยู่ดีครับ โอ้โหเลเซอร์เหลืองเพิ่งจะเคยเห็นแบบอย่างสียังสวยเลยนะเลเซอร์เหลืองเนี่ย ฉีดมันเข้าไปตะลุง ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึง wave ที่ 62 แล้วผมว่าผมไม่น่าจะรอดนะครับผมขายจากข้างหน้ามาลงข้างหลัง แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาตัวซอม slow มาด้วยนะครับเมกบูแมน ลงไปเลยแต่เจ้านี่คือมัน passive ของมันคือมัน blink ได้ มันเข้าฐานผมไปแล้ว 42 นาที แต่ถือว่าเล่นดีอยู่นะทุกคนเมกก็เหมือนกันทำหน้าที่ได้ดีมากคือแบบมันติด slow 50%ตั้งแต่เลเวลแรกเลยคือถือว่าดีโอเคต่อมานะครับเราก็จะมา หาแลกกันที่โซน trade กันดีกว่าเดี๋ยวไปดู ranking ของเราว่ามันจะ ไปถึงระดับไหนนะครับหรือว่า จะเป็นยังไงโอเค มาโอ้โห ranking ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยทุกคน ผมไม่มี rank การเคลื่อนที่เลยคือถ้าแบบ คือมันต้องทำยังไงอ่ะโอ้โห rank เรามันยังไม่ไปไหนเลยยังอยู่ rank 1อยู่เลยอ่ะ next rank คือ rank 1ยังไม่บอลเลยอ่ะทุกคนหลังจากนั้นผมก็มาหาแลกครับทุกคนและตอนนี้ยังไม่มีใครที่จะมายอมแลกกับเราเลยผมเสนอเป็น เมกวูแมนไปก่อนนะแต่ว่าไม่มีใครแลกเลยเจ้านี่ตอนแรกนึกว่าจะแลกง่ายๆทุกคนผมแลกอยู่สักพักใหญ่ๆนะปรากฏว่าเมกวูแมนเนี่ยแลกกับอะไรไม่คุ้มค่าเลยตอนนี้จนเลื่อนมาเจอกับเจ้านี่ครับเขาจะเอาซิกมามาแลกกับเราจริงๆเหรอแต่เขาบอกว่าให้ add นะโอเคเราก็ add ไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวแดง2แลกกับแดงซิกมาใคร add มารับเอา พอรับเพื่อนแล้วเขาไม่ยอมแลกกับเราเจ้าซิกมาตอนนี้เรากด trade รัวๆครับแต่ไม่มีใครยอมแลกกับผมเลยแล้วใครมาพิมพ์พี่ครับพี่ครับเนี่ยจำเราได้เหรออุ๊ยแล้วมาเจอกับเจ้านี้ถึงกับว้าวเจอ green laser 2ตัวแบบนี้ผมยอมแลก แต่เขาไม่แลกไง อะไรเนี่ยนายจำเราได้ด้วยเหรอเหมือนจะมีคนมาชุมนุมตรงนี้เดี๋ยวขอแลกก่อนเดี๋ยวค่อยไปคุยเมื่อมันมีคนแลกกับเรานะครับผมก็เลยออกมาคุยกับน้องๆดีใจมากเลยที่มีคนจำเราได้เนี่ยและเราก็จะได้เวลา ผมคือใครเอ้ยต้องปั่นเขาสักหน่อยนะครับ เผื่อว่าเขาจะแบบไม่มั่นใจไง แล้วเขาก็จะ เฮ้ย นี่มันตัวจริงหรือตัวปลอมวะ และมันก็จะทำให้น้องๆสับสนไง และเจ้าต่อมาก็เข้ามา trade กับเราครับ ซึ่งผมเอาตาลุงหน้าหนวดไปแลกก็ยังแลกไม่ได้ทุกคน แล้วตอนนี้น้องๆครับเขาก็มาขอตัวผม ผมก็เลย trade ตัวให้กับน้องๆไปเลยนะฮะสำหรับเจ้านี่ก็คือให้ไป legend 2ตัว จัดไปน้องเอ้ย ขอบคุณครับ เจอเจ้าต่อมาผมก็นึกว่าจะมาแลก godly กับเราแต่ว่ามันมาขายเอา gem ผมก็เลยไม่เอา สุดท้ายครับเราก็ต้องเอามาขายใน market ครับไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่าขายราคาทุนเนี่ย1,000 gem อีกตัวหนึ่งเราซื้อมา 2,900 เดี๋ยวเราจะขายเท่าไหร่ดีเซิร์ฟนี้มันขายอยู่ 4,000 เราขาย 3,500 เรายังได้กำไรเลยทุกคน ขายเท่าไหร่ดีทุกคน 3,500 นั่นแหละผมว่า 3,500 3,600 เออ ราคาประมาณนี้เนี่ยถ้ามีคนซื้อเราก็กำไรไปไง